การจัดซื้อในแต่ละครั้งสำหรับองค์กรต่างๆ เป็นเรื่องที่ยุ่งยากและน่าปวดหัว เพราะไม่เหมือนกับการซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ แต่ผู้ซื้อจะต้องทำตามขั้นตอนต่างๆ เพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างมีระบบ จะดีกว่าไหม ถ้าเราจะลดขั้นตอนที่น่าปวดหัวเหล่านี้ให้ง่ายขึ้น และประหยัดเวลามากขึ้น
ทาง STelligence จึงขอเป็นตัวกลางที่จะช่วยให้คำแนะนำ
ตัวช่วยของการดึงค่าจากเอกสาร www.automationanywhere.com เพียงล็อกอินและ Create Instance อัปโหลดเอกสารที่ต้องการดึงค่า ยิ่งเอกสารมาก ความแม่นยำยิ่งสูงขึ้น และเลือกข้อความที่ต้องการให้ดึงค่าออกมาจากเอกสาร และกดเริ่มดำเนินการ IQBot จะทำการตรวจสอบเอกสารที่เราอัปโหลด ว่ามีเอกสารไหนบ้างที่ตรงกับข้อความที่เราป้อนข้อมูลให้มีการดึงค่าออกมา โดยระบบสามารถรองรับการทำงานบนเอกสารจากหลายซัพพลายเออร์ ดำเนินการสอนเพียงครั้งเดียวต่อหนึ่งรูปแบบเอกสาร รองรับเอกสารภาษาไทย และไม่ต้องเขียนโปรแกรม หลังจากที่ระบบทำการตรวจสอบและดึงค่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงผลแถบสีเหลืองบนเอกสารต่างๆ เพื่อบ่งบอกถึงตำแหน่งของข้อมูลที่ได้ทำการประมวลผลเสร็จสิ้น โดยประโยชน์หลักๆ ของการดึงข้อมูลด้วย Automation Anywhere ที่สามารถใช้งานได้ง่ายแล้ว ยังช่วยในการลดความผิดพลาด สามารถทำงานได้แบบอัตโนมัติ 100% สามารถประเมินเวลาการจ่ายได้อย่างแม่นยำ และสามารถทำรายงานสรุปได้แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ด้วยการนำเทคโนโลยี RPA ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานในระดับองค์กร มีการผสานเทคโนโลยีด้าน AI เข้ามา เพื่อช่วยให้บอทนั้นชาญฉลาดมากขึ้น และสามารถทำงานด้านการจัดการข้อมูลทดแทนมนุษย์ได้หลากหลายมากกว่าเดิม โดยการเปิดค่าที่ได้จากการดึงข้อมูลขึ้นมา และเปรียบเทียบลงในฟอร์มที่เราได้เซตไว้ เมื่อกระบวนการเสร็จสิ้น IQBot จะแสดงรายการ Result ว่าได้ทำการตรวจสอบแล้วทุกรายการ ถ้าถูกต้องเรียบร้อยทั้งหมด เราสามารถส่งอีเมลไปยังเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดซื้อ เพื่อทำการชำระเงินในขั้นตอนสุดท้ายได้ หลังจากนี้ การตรวจสอบเอกสารในการจัดซื้อจะไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอีกต่อไป ลองให้ Automation Anywhere เป็นตัวช่วยคุณสิครับ